ใครกำลังมองหาบ้านในราคาที่สามารถเอื้อมถึงได้ง่าย เริ่มต้นไม่ถึงล้าน ในทำเลจังหวัดสกลนคร Home Buyers Update ขอแนะนำโครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนสกลนคร สว่างแดนดิน จากการเคหะแห่งชาติค่ะ ตัวโครงการอยู่บนถนนโคกสว่าง ห่างจากถนนนิตโย ซึ่งเป็นถนนสายหลักของอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ประมาณ 500 เมตร เดินทางสะดวก ใกล้โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และศูนย์ราชการอำเภอสว่างแดนดินค่ะ รอบๆโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทสโก้โลตัสสว่างแดนดิน ร้านสะดวกซื้อ นอกจากนี้ยังใกล้โรงเรียนสว่างแดนดิน และวิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดินด้วยค่ะแต่ถ้าเจ็บป่วยไม่สบาย โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินก็อยู่ใกล้ๆ เดินทางเพียง 6 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนสกลนครสว่างแดนดิน เป็นบ้านแฝด 2 ชั้น จำนวน 278 ยูนิต บรรยากาศในโครงการเงียบสงบ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย พร้อมสวนส่วนกลางไว้ให้ลูกบ้านได้นั่งพักผ่อนและออกกำลังกายค่ะตัวบ้านแฝด 2 ชั้นของที่นี่ออกแบบในสไตล์โมเดิร์น ดูทันสมัย รองรับการอยู่อาศัยของครอบครัวยุคใหม่ ลงบนที่ดินเริ่มต้น 22.75 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ พร้อมส่วนรับแขก ส่วนรับประทานอาหาร และพื้นที่ซักล้าง ตัวบ้านอยู่สบายเลยค่ะ มีพื้นที่ด้านข้างสำหรับจัดสวนสวยๆข้างบ้านได้ หรือจะใช้ประโยชน์อื่นๆเพิ่มเติมได้อีกค่ะประตูทางเข้าเป็นกระจกบานสไลด์ขนาดใหญ่ บรรยากาศภายในถูกออกแบบให้มีฟังก์ชันการใช้งานครบ คุ้มค่าและลงตัวค่ะ บริเวณชั้น 1 จัดวางฟังก์ชันได้ง่าย เป็นแบบ Open Plan มีพื้นที่นั่งเล่นขนาดใหญ่ เชื่อมต่อพื้นที่อเนกประสงค์ จะจัดทำเป็นมุมรับประทานอาหาร จัดวางโต๊ะขนาด 2-3 ที่นั่งก็ได้ มีแผนที่ครัวสำหรับเตรียมอาหาร แต่ถ้าใครอยากจะได้ครัวไทยแยกส่วน ก็สามารถย้ายครัวไปพื้นที่ด้านหลังบ้าน ซึ่งเป็นลานซักล้างได้ค่ะนอกจากนี้ยังมีห้องน้ำที่บริเวณชั้น 1 ใช้งานสะดวก ฟังก์ชันการใช้งานมีครบค่ะ ส่วนบันไดของที่นี่โครงสร้างเป็นเหล็กค่ะ มีความแข็งแรง ทนทาน รับน้ำหนักได้มากค่ะ บริเวณชั้น 2 เป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อน จะมี 2 ห้องนอนค่ะ ห้องนอนใหญ่หรือว่า Master Bedroom จะอยู่โซนด้านหน้า พื้นที่กว้าง ใช้งานสะดวก วางเตียงขนาด 5 ฟุตได้และยังมีพื้นที่สำหรับทำฟังก์ชันอื่นๆได้ มีหน้าต่างบานใหญ่ เปิดรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ ทำให้ห้องนี้อยู่สบายไม่อึดอัดค่ะ ส่วนห้องนอน 2 หรือห้องอเนกประสงค์ อยู่โซนด้านหลังบ้าน อยู่สบายเช่นกันค่ะ มีหน้าต่างบานใหญ่เพื่อเปิดรับแสงและลมธรรมชาติ แต่ถ้าสมาชิกไม่เยอะอาจจะปรับเปลี่ยนการใช้งานเป็นอย่างอื่นได้ค่ะ โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนสกลนครสว่างแดนดิน เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านพร้อมอยู่ในอำเภอสว่างแดนดิน เดินทางสะดวก ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกครบ กับฟังก์ชันรองรับการอยู่อาศัย 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ พร้อมส่วนรับแขก ส่วนรับประทานอาหาร และพื้นที่ซักล้าง ในราคาเริ่มต้น 707,000 บาท โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนสกลนครสว่างแดนดิน พัฒนาโครงการโดยการเคหะแห่งชาติค่ะ สนใจโครงการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร call center 1615 และ www.nha.co.th ค่ะ